กล้อง ต้น
อืม
อืม
รู้สึกผิดยังไงไม่รู้
อืม
ตอนนี้ก็นั่งมาระยะแล้วก็ ยังไม่มีอะไรผิดปกตินะทุกคนนะ
เป็นมาก
เดี๋ยว ถ้ามีอะไรผิดปกติยังไงผมจะคอยอัปเดตให้พี่ๆได้ดู ห้าทุ่มกว่า ทุกคน มีเสียงเหมือนมีคนเดินรอบเต็นท์ของผมกับยาย เวลาห้าทุ่มครึ่ง อุ้ย อะไรวะพี่ชาย ไม่ใช่แล้ว อะไรวะ ใช่ไหมใช่ไหม อะไรวะ สวัสดีครับผมสวัสดีพี่พี เอฟ ซี ลุงป้านาอาที่น่ารักทุกๆท่านเลยนะครับผมพบกับเราสองคนช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยนะครับผมวันนี้ผมกับใหญ่ ขึ้นมาที่น้ำตกร้างหรือว่าเป็นน้ำตกอาหินผาอย่างนี้ทุกคนนะ
ที่เราเคยพาคนป่าอยู่ทุกคน
หลายๆคนคงจะคุ้นตาที่ได้ดูคลิปที่เรามาหาคนป่าที่นี่แล้วก็ยายถุงดำก็ เราก็พามาที่นี่ใช่ป่ะ
แล้วก็เสียชีวิตที่นี่ด้วย
ยายก็โดนเสียชีวิตที่นี่เพราะว่าโดนคนแก่จับกดน้ำตรงนี้ โอเคทุกคน วันนี้ผมกับยายขึ้นมาที่นี่เพื่อจะตั้งแคมป์หรือว่าจะมาปิ้งย่างหมูที่นี่กินกันนะทุกคนนะรับบรรยากาศอ่าในป่ามั่งเพราะว่าอยู่ในบ้านมันร้อนมากกลางคืน
นี่ อืม
แบบอยู่ไม่ได้เลย
ไปเช็ดทุกคนกลับมานอน
อุปกรณ์ที่เตรียมมาวันนี้จะเป็นพวกไฟชีสแล้วก็เป็นพวกหม้อเสื่อเต็นท์เพื่อจะทำทำการนอนที่นี่ทุกคนนะ
จะนอน ทุกคนปิ้งย่างคือเราปิ้งย่างหมูชิวๆทุกคนเนี่ย ก็เน้นแบบชิวๆไม่วุ่นวายไม่เยอะมากเท่าไหร่ก็เน้นแบบแค่กินอิ่มแล้วก็นอนสบายพอ
ใช่
แต่ไม่รู้ว่าเราคืนนี้เราไม่รู้คิดถูกคิดผิดนะดูอากาศตรงนี้ทุกคน เมฆครึ้มมาเลยทุกคนพี่ๆใช่ไหม
ไม่รู้ฝนจะตกหรือเปล่าทุกคนก็
แล้วก็ตอนนี้มันมีฟ้าร้องด้วยทุกคน
รอลุ้นกันถ้าฝนตกก็เก็บของกลับบ้านแต่ถ้า
ผมว่าเรารีบเตรียมพื้นที่ดีกว่าเพื่อกันฝนเพื่อฝนตกได้ไฟชีตกันฝนได้
โอเคทุกคนเดี๋ยวผมสองคนจะทำการขึงไฟชีก่อนอันดับแรกเพราะว่าเดี๋ยวฝนตก
แล้วก็ ก่อไฟอีกทีนึง
ไป
แต่ขอตอนนี้ก็
เริ่มเลย ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าแล้งทุกคนนะน้ำก็จะแห้งหน่อยด้วย โอ้ที่จะเห็นน้ำไหลนะอันนี้น้ำไม่มีเลย
เอาแบบไหนดี
แห้งแจ๊กเลย
ตรงนี้ป่ะ อืม ว่าว่าทำตรงนี้นะ
พอมาตรงนี้
ไม่จะทำนี้ ทุกคนนะ
ก็นานๆจะได้แคมปิ้งนู้นแทบจะไม่ค่อยได้ปิ้งย่างนะ
หลายเดือนมากอ่ะ อืม
โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมกับใหญ่ก็ทำการขึงไฟชีตเป็นที่เรียบร้อยแล้วคนนะก็กว่าจะได้ก็ใช้เวลาพอสมควรทุกคนนี่นะ
เพราะต้องหาไม้เพิ่มเพราะว่าเสาที่ได้มามันมีแค่สองเสาในไฟชีตนะต้องคือหาไม้ไผ่ขึงข้างหน้าเพื่อยกให้มัน ระดับสูงขึ้นมาเพื่อให้เห็นหน้าเราตอนเข้าไปนอนทุกคนนะแล้วก็
ใช่
ขึงตามต้นไม้กิ่งไม้ตามสภาพทุกคน
เราจะกางเต็นท์ด้านในนะด้านในอ่าไฟชีตเราจะกางเต็นท์ ทุกคน
เดี๋ยวเต็นท์ก็กลางก่อนหรือว่าไง
<coughs> เดี๋ยวค่อยกาง
ก่อไฟทำกับข้าวก่อนเต็นท์เนี่ยกางง่ายเพราะมีการม้วนคือจบเลยใช่ไหม
ใช่ จะกาง ใช่ทุกคนระหว่างที่เราขึงไฟชีเนี่ยฟ้าร้องเรื่อยๆทุกคนนะเราก็ระแวงมากเลยระแวงฝนจะตกทุกคน
ก็สวยมากโอเคทุกคน
โอเค ก็เรียบร้อยเดี๋ยวจะทำการ จุดไฟเพื่อจะปิ้งย่างหมูกันทุกคนนะเดี๋ยวจะมืดก่อนเดี๋ยวจะลำบาก โอเคไป
เสียดายต้นไม้ไม่มาแต่ว่ามันอันตรายให้น้องมา
ผมอยากให้น้องมามากทุกคนนะต้นไม้แต่ว่า เสี่ยงไง
ความ หลายๆอย่าง
ผมไม่รู้คือจะเจออะไรบ้างนะทุกคนนะ เอาออกมาหรอ ไปก่อนอันนี้ก่อนไปหาไม้ลวกก่อน จุดไฟ ปัด
ไง หมูเน้นๆหอมมากคุณดม หอมปะ
อืม
พริกไทยกระเทียมทุกคนแล้วก็น้ำมันหอย
อืม
แค่นี้ก็โอเค perfect ทุกคนลงตัวละ
โอเค ไฟก็เริ่ม
เสียดาย
ติดละ
ไม่ได้น้องมาด้วยถ้าน้องมาด้วยคงฟินนะดูเลย
อันตรายมานั่งเดี๋ยวเขาไว้รับหน้าค่อยมา มันจะมืดแล้ว
กลัว
มา
มาทุกคนเดี๋ยวรอไฟ
เดี๋ยวทิ้งไว้สักประมาณสิบนาทีนะ
มากกว่าที่เป็นที่จะรอไฟลุกก่อน
ตั้งตะแกรงก่อน
บรรยากาศสวยปะ ในกล้องอ่ะ
ก็เสียดายน้ำไม่ไหล
แต่มันไม่ไหลทุกคน มันก็ทำอะไรบ่ได้ อากาศดีมากดู เป็นที่ private แบบ private จริงๆส่วนตัวมาก
ผมปีนไปตั้งกล้องข้างบนนะ
กองไฟ
ขึ้นลงงานเหนื่อยมากทุกคนเพื่อภาพที่ออกมาดีนะ
ให้พี่ เอฟ ซี เจอภาพแบบมุมทุกมุมมุมกว้างมุมแคบมุมหน้ามุมหลังทุกมุมขององศานี้จะให้พี่ เอฟ ซี ได้ชมกันพร้อมกันทุกคนดูนะ ไฟชีตกองไฟแล้วก็รอหมูปิ้งรอปิ้งหมูอ่ะ ออกมาฟินขนาดไหนรอดูแล้วก็กลางคืนเอาบรรยากาศแบบนอนกลางหุบเขากลางน้ำตกร้างแห่งนี้ รอดูว่ามันจะฟินแค่ไหนทุกคน
อากาศเย็นนะ อยู่บ้านมันโคตรร้อนเลย
ชิล การถ่ายเทดีจัดอะ พร้อมยังพร้อมปิ้งยัง ก็อย่างที่ว่าทุกคนหลังความลำบากไม่มีใครอยากได้ความลำบากทุกคนไม่มีใครอยากมากางไฟชีตน้อยส่วนส่วนน้อยมากที่จะอยากจะกางไฟชีตอยากกางเต็นท์อยากจะอยู่กับธรรมชาติ ก็ส่วนน้อยส่วนมากก็เอาความสบาย ถ้ามากกว่า
มา เริ่มได้ที่แล้วทุกคน ไฟได้ที่แล้วหมูพร้อมมา ปิ้งย่างกัน
นี่ก็นะ
นิดหน่อยนะทุกคนนะ
น่ากินมากทุกคนตอนนี้บอกเลย มันผสมเนื้อคือเป็นอะไรที่น่ากินมากทุกคนถ้าเนื้อล้วนก็เฉยๆนะถ้ามันล้วนก็เลี่ยนต้องมันกับเนื้อสามชั้นทุกคนดีมากนี่บอกเลย ลองเลยจะไม่เสียเวลา กินเสร็จพักผ่อนทุกคนเราก็จะหลับพักผ่อนที่นี่กันเลยนะ โอเค
หมดละ
นี่คือหมูกิโลนะครึ่งโลไม่ถึงนะ
ครึ่งโลเอง
พอมาสองคนแล้วครึ่งโลพอทุกคน
โลหนึ่งเสียเราเสียหมดเท่าเหลือ อืมมันลงนี่ไฟลุกฟู่ฟ้าฟู่ฟ้าไปนะ
อืมพี่น่ากินมากเลยพี่พี่ เอฟ ซี ถ้าใครที่ดูอยู่น้ำมันถ้าแบบทำให้หิวว่าทำให้น้ำตาน้ำลายแตกก็ขออภัยทุกคนนะ แต่มันน่ากินจริงๆพี่บอกเลย หิวแย่แล้ว
เดี๋ยวไหม้นะ
พยายามเอาที่มัน
เริ่มมืดแล้วนะ
จะข้าง
ฟ้า โอเคทุกคนตอนนี้ก็ อากาศเริ่มจะ ค่อยๆมืดลงแล้วในป่านี้มืดไวมากขอบอกเลย นี่ก็หกโมงกว่าแล้วทุกคนเดี๋ยวผมจะเตรียมการ กางเต็นท์แล้วก็จะเตรียมไฟก่อนที่จะมืดเดี๋ยวมันจะทำอะไรลำบากทุกคนนะไปกางเต็นท์กัน
ๆนะ นี่คือเต็นท์ประจำผมที่จะไปไหนก็จะต้องเอาไปด้วย
ก็เรียบร้อยทุกคน เตรียมเต็นท์ไว้แล้วก็จะทำการหั่นหมู ดูมาดูการหั่นหมู
น่ากินมากเลยพี่ดูดิ
หมูย่างเรา
โอ้โห พี่พี่มันน่ากินจริงๆไงพี่ถ้าใครที่ดูแล้วหิวตามมาขออภัยจริงๆทุกคนนะ
ทำไมหกแน่งานนี้
ขออภัยมาณที่นี้เลยทุกคนดูดิ ดูดิ มันสุกดีมากตอนแบบนี้ทั้งทั้งมันทั้งเนื้อผสมกันตอนกินอ่ะโอ้โหฟินจัดอ่ะ นี่พี่ดู อ่ะชิมก่อนถึงเขาชิมก่อนนะ
เป็นน้ำจิ้มไก่เราไม่ตามจิ้มมาทุกคนนะเพราะว่าเรา
ถ้ามีซีฟู้ดอ่ะจบเลยนะ
ตามไม่อร่อย อืม
นี่ก็พอละแค่หมักหมูอร่อยมันก็อร่อยแล้วทุกคน
เป็นไง
คำแรกนี่พูดถึงเลยว่า
นี่ถือกล้องดิ
อืมอ่ะ เอาคน
ไอ้เห็นมีน้ำตกกันนะ
เอาครับ กินต่อหน้าน้ำตกนะ อืม โชว์ เป็นไงครับ คำต่อไป
นุ่ม
ริมบ้านริมช่อง
กรอบ อืมอาหารไม่ใหญ่นะ
ไง อ่ะ จิ้มแล้วก็ซวบ
น้ำจิ้มไก่ก็อร่อยแล้ว
เป็นไงครับ
กรอบนอกนุ่มใน
อือของแท้อ่ะทุกคนผมขอหั่นต่อนะ
อืม
หั่นให้ครบแล้วก็มากินเถอะทุกคนมาตั้งกล้องกินให้พี่ดูอีกรอบนึง อืม
มีก็คมคม
เขียนแบบเข้าฟุบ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 เลย
เนื้อก็นุ่มนุ่ม
ดู ดูนะโอ้โหนี่สวยชิ้นนี้สวยมากเลยแต่เนื้อเนื้ออะไรนะเนื้อวัวโคขุนอ่ะ
อืม
อืมอืม พี่ดูมันน่ากินขนาดไหนพี่ดูดิ ปึ๊บโปรโมชั่นนิดนึงอ่ะ อืมดูดิพี่ดู
มากินกันดีกว่า
ทุก มาก
ครับ ผมกับใหญ่ก็คงจะงานเข้าเหมือนกันคือเราลืมให้เจ้าที่เจ้าทางกินก่อน
พลาดหนักมาก
เพลินมากลืมตัวจริงๆต้องขอโทษขออภัยเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาที่นี่มากๆ
เพราะว่าเราหิวจัดๆเลยกินแบบไม่คิดหน้าคิดหลังเลยทุกคนนี่คือชุดที่สองก็หมดไปแล้วทุกคนนะหมูเตรียมไว้ ยังไม่รู้เลย จะเป็นไงต่อทุกคนปัญหาคือเรา
ฟ้าก็เริ่มมืดแล้วเราก็
เราจะให้เลยไม่ให้ย้อนหลังกันไม่ได้เพราะว่าเรากินไปแล้วไม่ดีทุกคน
กินไปแล้วให้แล้วไม่ดี เราต้องขอขมาหรือว่าขอโทษจริงๆที่เราลืมเนาะเราลืมจริงๆ
พลาดหนักใจดวงทุกคนบอกเลย นี่ไม่ค่อยมืดนะทุกคน หกโมงกว่าแล้ว
กิ๊บเลย หกโมงครึ่งแล้ว
เนี่ยก็พลาดทุกคนจะต้องยอมรับความจริงไปแล้วก็ โอเคกินต่อ อืม
รู้สึกผิดยังไงไม่รู้
อืมรู้สึกผิดจริง
จริงไหมนกอ่ะ
อืมขอให้เป็นนกนะ
เฮ้ยทุกคนอยากกินต่อนะ โอเค
โอเค
ตอนนี้เราสองคนก็ทานหมูเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนนะ จะจัดสถานที่ที่นอนก่อนเดี๋ยวค่อยแขวนแขวนไฟนะ
ข่าวข้างข่าวข้างข่าวบินละมืดละ
ข้างขาว ทุกคนข้างขาวเริ่มบินว่อนแล้วนะ
ดูบรรยากาศหน้าเต็นท์นะมันเดี๋ยวเราขยับเต็นท์เข้ามาเล็กยกไปมาคนเดียว
ครับ
อ่า วันนั้น
อ๋อวันนี้
ทางซ้ายมือหน่อยพี่วางกลางอะยังไม่กลางพอ ขยับทางซ้ายไอ้ฝั่งซ้ายมือกู ไปอีกฝั่งนี้ซ้ายมือกูเนี่ย
เอาวะ
ทำไมยังไม่ได้องศาพอ อ่าประมาณนี้ขยับตามเสื้อ โอเคนั่นแหละประมาณนั้นอยู่หน้ากองไฟไว้ก่อน ไม่ไกลไม่ไกลกันไป
ความอบอุ่นจะได้เข้าไปที่เต็นท์เราด้วยเพราะว่าความปลอดภัยด้วยความสว่างด้วย
ใช่
เดี๋ยวผมจะเอาไฟตรงนี้แขวนตรงหน้าเต็นท์เนี่ย
อืม
เนี่ยทุกคนนะ
อ่านั่นแหละ perfect
สว่างไหม
โหเหลือเฟือ องศามันได้หมดแล้วไฟฉายไฟฉายเต็นท์ไว้เก็บไว้ส่งไว้ส่งเก็บไว้ใช้เต็นท์
เอาไว้เต็นท์นี้
ส่งระยะไกลดูคนว่าประมาณไหนนะ นี่ทุกคนนะนี่คือการ พักแคมป์ที่เราตั้งใจที่จะมาพักที่นี่โดยตรงดูมุมนี้สวยไหมทุกคน
เดี๋ยวเปลี่ยนแนวเสื้อก่อนไหมเสื้อให้เป็นแนวนี้เพราะจะยื่นมาให้เราเยอะ
แล้วแต่ แต่ผมมันได้ยินเสียง สัตว์วิ่งสักอย่างข้างบนโหกระรอกตัวเริ่มเลย
ถือว่าเสียงดัง
กระรอกตัวใหญ่มากที่วิ่งตามไม้ไผ่นั่นไปอะ ไม่ใกล้กองไฟเกินใช่ปะ
อืมเรายื่นมาเก็บตรงนี้ เก็บอะไรเงี้ยอ๋อ
ได้ปะ <coughs> ทุกคนก็มีทั้งไฟที่เราพกมาเป็นโซลาร์เซลล์นะโซลาร์เซลล์ที่สามารถใช้เคลื่อนที่ได้ แล้วก็มีไฟฉาย
หาอยู่นะ
กองไฟก็มีฟืนพอสำหรับจุดทั้งคืนนะทุกคน บรรยากาศก็เริ่มโพเพทุกคนเริ่มมืดละ ทุกคนวันนี้เราพลาดมากอะ พลาดแบบลืมสติจริงๆอะเพราะความหิวอะทุกคน ลืมให้เข้าเจ้าที่เจ้าทางลืมให้อาหารที่เรากินนะ
แย่มากเลยเรา
ใช่จะให้ย้อนหลังไม่ได้เพราะเรากินไปแล้วทุกคนมันจะไม่ดีอะ มืดละข้างเขาบินล่อนเลยทุกคน โอ้โหบินเฉียวกล้องไปอีก
เดี๋ยวมามานั่งพักกัน จะตั้งกล้องให้พี่ดูบรรยากาศแล้วกัน
ทุกคนขอนั่งพักแล้วก็จะตั้งวิวบรรยากาศรอบๆเต็นท์ให้ดูทุกคนนะว่าเป็นยังไง ทุกคน มาโอ้คนดูอยู่
เดี๋ยวผมก็จะทำการ นั่งพักหน้าเต็นท์ทุกคนนะแล้วก็จะ ดูบรรยากาศดูคนผิดปกติไปด้วยว่ามีอะไรหรือเปล่า แล้วถ้าง่วงก็นอนคนหนึ่งก่อน
อากาศไม่ค่อยร้อนนะอากาศอากาศไม่ค่อยจะแบบไม่ร้อนไม่หนาวไม่เย็นเกินไปทุกคนก็กำลังดีนะ อยู่ข้างกองไฟก็อุ่นๆทุกคนเพราะว่าเราต้องก่อไฟทั้งคืนเพื่อความปลอดภัยนะ
ค้างคาวเยอะมากเลย ค้างคาวบินว่อนเลยทุกคนนะ
เยอะไปเนาะออกมาหากินกลางคืนไง
ใช่
ออกมาจากถ้ำอะไรพวกเนี้ยนะ
อืม
เยอะเลยอะ
เต็มเลย โอ้ตัวใหญ่มากนั่นน่ะ
ก็เราก็ไม่ประมาททุกคนนะเข้าเต็นท์ นี่มีดก็ไปเข้าไปเก็บในเต็นท์แล้วก็มีทั้งกระติก
นะติ๊กเชือกอาคม
มี มีเชือกอาคมในเต็นท์ทุกคนแล้วก็ป้องกันไว้ก่อนเพื่อ ปลอดความปลอดภัยของเราสองคนเองแล้วก็เพื่อยังไงป้องกันสิ่งชั่วร้ายต่างๆที่จะเข้ามา ตอนไหนก็ไม่รู้หรือว่าจะมีหรือไม่มีไม่สามารถบอกได้ทุกคนนะก็ไม่ลบหลู่ไม่ท้าทายขอพักผ่อนชิวๆที่นี่ทุกคน โอเค
ตอนนี้ก็นั่งมาระยะแล้วก็ ยังไม่มีอะไรผิดปกตินะทุกคนนะ ผมก็อยู่หน้าเต็นท์นะหน้ากองไฟ
ไม่ต้องมีดีกว่าทุกคนผมว่า
ส่วน ใหญ่ก็อยู่ในเต็นท์ <coughs> ค้างคาวเยอะมากพี่ๆ แล้วก็เสียงจักจั่นร้องโคตรดังเลยลั่นป่าเลย แน่นอนครับทุกคนว่าไฟกองนี้ต้องสว่างทั้งคืน ต้องคอยเติมไฟเรื่อยไม่งั้นก็ จะเป็นอันตรายกับพวก เราเองเวลามืดแล้วสัตว์ร้ายมันชอบลงมาหากินนะ
ลมพัดแรงปีเต็นท์เราจะปิวอะไร
ไม่ปิวมาก
ไม่ปิว มั้ง ภาพสวยๆนะทุกคนเพราะว่าผมชอบบรรยากาศอย่างนี้มาก
เดี๋ยว เดี๋ยว ถ้ามีอะไรผิดปกติยังไงผมจะคอยอัปเดตให้พี่ๆได้ดูอีกทีนะครับผม ไปเดี๋ยวพักผ่อนกัน โอเคครับทุกคนตอนนี้
เอานอนแล้ว
ผมใหญ่ก็เข้ามา
อากาศเย็นนะแต่ว่าไม่เย็นมากเท่าไหร่ที่ว่าเรา
อะไร
ว่าเสียงอะไรแรง ห้าทับพอขอ
เราก็เข้ามาเต็นท์เป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนนะก็เดี๋ยวทำการพักผ่อนเข้านอน นี่ก็สองทุ่มกว่านะ
อืมสองทุ่มกว่าเร็วมากนะปั๊บปั๊บปั๊บก็มืดละขอ
อ่ะ
ปิด
เดี๋ยว
ตัวชั้นหนึ่งนะเอาแค่ตัวมุ้งตัว
จะ เข้านอนพักผ่อนกันทุกคนนะแล้วก็ เจอกันอีกทีตอนเช้าหรือไม่ก็ <coughs> เจอกันอีกทีคลิปหน้าเลยก็ได้เพราะว่าเราอาจจะกลับบ้านเดี๋ยวแบตหมด
อืมรีบกลับก่อนเพราะเดี๋ยวมันจะ
โอเค กู๊ดไนท์ครับผมเดี๋ยวพักผ่อนกันดีกว่า
อุ้ย
อะไรวะ
เฮ้ย ไปทางนี้ไปทางนี้ไปทางนี้
เอาไฟฉายไฟฉาย
ใช่ไปทางนี้
เฮ้ยผมไม่ใช่แล้ว
เหรอวะ ใช่ไหมใช่ไหม
คุณ
อะไรวะ เฮ้ย
โอ้ดิ มีอะไรเปล่า มันเคาะดังเกินนะมันเคาะกระแทกเข้ามันเต็นท์เลยอะ ยายอยู่ข้างๆเต็นท์นี่มีอะไรเปล่ามันเคาะอีกแล้ว
ไม่เจอเลย
เอาโทรศัพท์
คน
ระวังระวังด้วย
อะไรวะ เฮ้ยพี่พี่
มีไหม
ไม่เจอเลย
จับเป็นเนี่ย อะไรวะผมว่าโดนไม่มีจริงเนี่ย
เพราะว่ากูไม่ให้เข้าให้ได้เข้าเจ้าที่บอกเลย
ไม่แน่ใจ มันมีเขาไหม
คน
แต่ไม่ผิดรูปเลย
ไม่คิดว่ามีส่วนไหม กับการที่ผมเล็กไม่ได้ให้เข้าเจ้าที่เจ้าทางทุกคน เขาเขามาเขาไหมเล็ก
น่าจะมีส่วนนะผมว่า
เขาเขามาเขาไหมล่ะ นี่ห้าทุ่มกว่าทุกคนพี่
เอาลงขึ้นแล้ว
ห้าทุ่มกว่าทุกคนนะ ห้าทุ่มครึ่งแล้ว เกิดสิ่งที่แบบตกใจมากเลยได้ยินเสียงมาอะไรเดินรอบเต็นท์ แต่พักหนึ่งแป๊บหนึ่งทุกคนเสียงกระแทกเต็นท์มาทุกคนนะ ตุบตับตุบตับไปนะพี่
แรงมากเลย
เจ้าที่เจ้าทางเปล่าเขาผมขออภัยทุกคนนะ ผม ขอโทษจริงๆทุกคนผมลืมให้ข้าวท่านนะตอนที่ผมมานั่ง คิดมันเหมือนเราไม่ให้เกียรติท่านบอกเลย
เราไม่รู้ที่ไปคิดสถานที่ของ
ไว้จะเล็ก
เราขอเข้ามา
เอาเอาไว้ก่อนแล้วเอามาไว้ก่อน เรารู้สึกผิดจริงๆทุกคนนะเราลืมจริงๆทุกคนขออภัยจริงๆนะเจ้าที่เจ้าทางหรือเปล่าเขาขอโทษจริงนะ โอเคพี่ผมขอเข้าไปในเต็นท์ก่อนแล้วกันนะเพื่อพักผ่อนแล้วก็เราคิดว่าน่าดีขึ้นเพราะเราออกมาไหว้ขอพระท่านแล้วทุกคนนะขอมาแล้วไปเข้าไป ทุกคน นี่ก็เที่ยงคืนกว่าละ หลังจากที่เราออกไปไหว้ขอมาเราก็ยังไม่นอนนะเราเข้ามานั่งปรึกษากัน เพราะว่าเราคิดว่าคงจะถูกแล้วที่เรา คิดถูกแล้วที่ เราออกมาไหว้ขอมาท่าน เพราะว่าเราทำผิดพลาดเหมือนไม่เป็นตามขั้นตอนเป็นเป็นขั้นเป็นตอน
แรงมาก ที่ไม่ได้ให้ของกินก่อน
มันสถานที่ของเขามานอนที่เขาแล้วก็มาก่อไฟอย่างนี้ด้วย ไม่ได้ให้ข้าว ที่เราประจำเราเข้าป่าจะให้ประจำจะพวงแดงเนี่ยใส่ใบไม้อย่างเงี้ยทุกคนนะ
เราลืมจริงๆทุกคน
ถวายเขา <coughs> ไม่ถวายทุกคนแล้วขออภัยจริงๆทุกคนนะ ถือว่าเป็นบทเรียนครั้งครั้งใหญ่ทุกคนนะทำให้เขาโกรธแล้วก็ทำให้เขาต้องแบบ แบบมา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 ขู่เราให้เราบอกว่าเออสำนึกผิดทุกคน สำนึกผิดมากพี่ขออภัยจริง นะทุกคนเราสองคนขอนอนพักผ่อนก่อนแล้วก็ คิดว่าคงไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วทุกคนออกมาไหว้ขอมาแล้ว
เจอกันทีคลิปหน้าเลย
งั้นก็ขอพักผ่อนเพราะว่าดึกมากทุกคนนะพรุ่งนี้ไม่รู้จะตื่นเช้ากลับบ้านทุกคนนะถ้าไงก็
แรงมากเลย
ขอบคุณมากที่พี่ทุกคนที่เป็นห่วงที่คอยดูคลิปเราทุกคนนะไว้พบกันคลิปหน้าทุกคนขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม ไปนอนก่อน